แพะมันเกี่ยวอะไรกับโควิดอ่ะ
โอ้โห มันปล่อยไม่ได้เลยสิ
ทำไมไม่มีคนมาซื้อไงเรื่องที่
มีแต่มันมันให้ถูก
ยังไง เขาให้ถูก
อืม
อ๋อไอที่แพะเนี่ยนะ
อืม
มันเกี่ยวโควิดด้วยหรือเนี่ย
ไอ้พ่อค้ามา
อ๋อพ่อค้ามาไม่ได้มันติดไอ้อันนั้นมันติดไอ้
เขาส่งนอกอ่ะ
อ๋อพูดง่ายพ่อค้าเขาส่งออกนอกแล้วตอนนี้ปัญหาคือการการส่งออกอะและการเดินทางส่งไม่ได้
ใช่ ใช่
บางทีส่งไปที่มาเลเซียบ้างไอ้แล้วพวกอิสลามอะเนาะ เขากิ
อีสไอโดยมากจะเป็นไอ้จีน
เออเออเอออ๋อ
ไอ้แล้วก็เวียดนาม
ทางมอง อ๋อเขากินกันนะนะ
ลาว อืม
ประมาณนั้นนะเนาะ
ไอ้พวกเราเนี่ย ไม่ได้หรอก
เออ
น้อยครั้งที่ได้ได้กิน
คือของดีนี่ไก่เกลือกินด่างว่างั้นเถอะ
อืม
อ๋อเนี่ยนะ เนี่ย ผลกระทบทางโควิด
อืม
นี่รถจะเอาจริงๆกันเนี่ย
อืม
คันเนี้ย
อ๋อ
เอาแลกกับแพะเอา ได้หรือเปล่า
อืม
แลกกันเถอะเอามอไซค์แลกกันเลยปะถ้างั้นนะ แลกได้กี่ตัวมอไซค์เนี่ยเอา
เผื่อแล้วพูดถึงเรื่องรถอีกแค่
เอาทำไม
พวกเรามันขับไปเป็น
เอาพูดง่ายคืออยู่กับป่ากับดงอะไรประมาณนี้ว่ากันเถอะ
อืม
ดีกว่า โอ้ ประมาณนั้น สรุปผลแพะก็มีผลกระทบกับโควิด
โอ้โห
โอ้
พอค้ามาไม่ได้แกกระเจ๊งแล้ว
อ่าโอเค